อันนี้อิหยังนี่ แนวหมุนอิหยังนี่
ครับ แนวหมุนสะพานครับ
หมุนเอาสะพานลงบ่
สะพานลงครับ
โอ้
ผมไปปรับด้วยนะ ปรับตัวลุ่มมันนะ
โอ้ มาดูเครื่องยนต์ครับ
เออ นี่แหละ ต้องไปเอาไปวันนี้
โอ้ นี่บอกของเครื่องอ่ะ ใส่เครื่องเป็นนิสสันเนาะ สามเครื่องครับ โอ้ พามาดูห้องเครื่องยนต์ครับนี่ โอ้ ดำปื้อเลย มีแต่น้ำมัน
ถอดไฟมานะ
ฮะ
ถอดไฟ ถอดไฟ
นิสสันนะครับ นิสสันดีเซล เป็นเครื่องกี่สูบเนาะนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกสูบครับ หกสูบนะ สามเครื่อง
แปด
ฮะ
สี่ หก หกสูบ
หกสูบ
เทอร์โบอะ
หกสูบสามเครื่อง
ก้อนขับเบิ้งดู
จักแรงนี่ แต่ละเครื่องนี่ไอ้ จักแรง
เครื่องกลาง เครื่องกลาง
320
ฮะ 320 บ่
ครับ
นิสสัน 320 เนาะ โอ้ สามเครื่อง
เครื่องกลาง
มันเป็นยังไง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันบ่ค่อยติดบ่
ก็เจียบไปได้
อ๋อ เขาเจียบบ่ได้
ลองดู
ภายในข้างล่างนะครับนี่ เครื่อง มันคือโยงสิ
ได้
แม่นบ่ อ๋อ อันนี้ก็ว่าเรือเป็นเรือลากจูงเนาะ เรือลากจูง ใช้เครื่องนิสสันครับ สามเครื่องนะครับ นิสสันหกสูบสามเครื่องนะครับ เรือลาก 320 นะ ได้แล้ว ได้แล้วนะ อ๋อ ต้นขึ้นไปหมองใดขึ้นไปข้างล่างมันมีบันไดขึ้นไหม
ครับ
มันมีบันไดขึ้นไหมครับ
ครับไม่มีคันได
อ๋อ
ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว มาแล้วครับ ไอ้น้อย <laughs> ไอ้จอย <laughs> ไอ้จอยครับไอ้จอย หรือว่านาจอยครับคนขับเรือนะครับ อ้าวออกเรือได้ ตอนนี้ผมก็อยู่บนแพขนานยนต์นะครับ ก็จะใช้เรือนะครับนี่ เรือรากจูงพี่น้อง คันนี้เป็นเครื่องยนต์ นิสสันสามตัว สามเครื่อง หกสูบนะครับเทอร์โบ โอ้น้ำไหลแรงมากครับ น้ำโขงนะครับนี่น้ำโขง นะครับ โอ้